คลิปในวันนี้พี่นนท์ดีซีโร่จะมาช่วยน้องนะครับก็คือนานานั่นเองโดยผมจะแปลงร่างเป็นกระต่ายนะครับไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนานาให้ของขวัญวันเกิดนะครับทุกคนมาอวยพรวันเกิดนานาได้ก่อนจะไปดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้ให้ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งและไปดูคลิปกันเลย
皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ โฟร์ อาร์ ซี เอง วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะ เย่
ตบมือไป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 
ก็ มาในสภาพนอนตัวเล็ก
ไปไปไป โอ้ยทุกคน
มีปีกด้วย ทุกคนดูดิเฮ้ยน่ารักมีปีกด้วยนะคะ
วันนี้เราจะมาช่วยนานากันนะ ไม่ได้ช่วยนานามาตั้งแต่ทุกคนจำความนะป่ะตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์อะจำได้ป่ะ
ก็โอเค วันนี้มาเอาชีวิตรอดนะคะแต่ว่าเราเลือกที่เปิดคลิปได้
ตอนนั้นตั้งแต่แบบไดโนเสาร์เพิ่งเกิดมาใหม่เลยครับทุกคน
โอ้
นั่นแหละตอนนั้นผมเพิ่งช่วยนานาตอนยุคไดโนเสาร์ไม่ได้ช่วยนานมากเลยนะ
โอ้ เหมือนท้องฟ้าจะไม่เป็นใจเอออะไรเนี่ย ทำไมจู่ๆฝนมาฝนหายอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ครั้งนี้นะครับเราจะมาเป็นกระต่ายนะครับ
เอาเป็นว่าเรามาเปิดคลิปบนนี้ มันคือ
เฮ้ยอยากตีอะอยากตีมากเลย
เขาเรียกว่าอะไรแล้ว แมนชั่นเหรอ เขาเรียกอะไรอ่ะมันที่มันเป็นปราสาทหรือเปล่านะ
เฮ้ยอยากตีมากเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนเห็นหัวนานาไหมทุกคนหัวนานามันจะมีปุ่มกดไลค์อยู่อะกดเข้าไปจิ้มไปที่จิ้มเข้าไปครับ
ไม่รู้นะคะ โอเคงั้นเราต้องลงไปโอ้โหทุบครั้งเดียวลงได้เลยเหรอตายไปเนี่ย ตรงนี้มีไก่ด้วยเฮ้ย
หวยไปซี คือเมื่อวานเป็นวันเกิดนานาครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา
แล้วเกมมันอย่างนี้จริงๆเลยเหรอ ไม่รู้นะคะ แบบน่ารักมาก
ช่วยแบบเหมือนเซอร์ไพรส์วันเกิดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาเค้กไปให้กัน
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ ไม่เห็นมีรอยเท้าเลย
เอ้ยทุกคน happy birthday นานาได้นะครับคือวันเกิดนานานะ
เสียงอะไร อุ้ย โจมตีเราด้วยเหรอ
มาเดี๋ยวเราจะช่วยโดยกับเฮ้
ไอ้ยะ
ยเฮ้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 ยเอาไปเอาไป
ว้าขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะขอโทษค่ะ
มันมาไงเนี่ย เอฟเฟกต์ดีซีโร่เคลียร์เดี๋ยวผมเอฟเฟกต์เคลียร์ตัวนี้ก่อน
โอ้โห อันตราย ไม่น่าเลย อุ๊ย กระต่าย กระต่ายเข้ามาในนี้ด้วย
กระต่าย
สวัสด
กระโดดีบักกระโดดบัก
น้องกระต่าย เดินติดหน้าต่าง
กระโดดแบบบัก
อ่ะ ออกไปไหมลูก
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่า ออกไปเร็ว
ไปไป
น่ารัก
<laughs> เดี๋ยวผมจะโดดลงไปตายดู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 สามสองหนึ่งตู้
นอน ตกไหมนะ อ่ะ ตกสิ <laughs> น้องกระต่ายตัวนั้นตกลงไปแล้วทุกคน
<laughs> ทำทำไมวะ
ดูดิ เดี๋ยวนะวิ่งไปดูน้องดีกว่า เฮ้ย กลับมาได้ด้วย
มาแล้ว นี่ผมมีอะไรให้ครับนี่เค้ก
เฮ้ยไปอะไรอ่ะ
เค้กเค้กกินเค้ก
เค้กยาวเลย มีเค้กด้วยนะทุกคน
กินเข้าไป กินเข้าไป
นอน
อร่อยนะกระตุย
กินเข้าไป อร่อยนะ เฮ้ย น้องมีชื่อด้วยนะคะ
เราชื่อว่ากระตุย
น้องชื่ออะไรอ่ะ กระตุยเหรอ
เราให้
น้องชื่อกระตุย
เค้กวันเกิด
น่ารัก กินเข้าไป
เราจำวันเกิดได้นะนี่
เราให้เค้กวันเกิดเฮ้ย จริงปะ
เกิดที่
เราจำวันเกิดได้นะ
ยี่สิบเก้ามกรา
เอิ่ม จริงๆแล้วเมื่อวานนะ ยี่สิบเก้ามกรา เอิ่ม ยี่สิบเก้ามีนานะ แล้วก็วันนี้ สามสิบมีนาด้วย
เพิ่งผ่านไปวันหนึ่งไงโอ้จำผิด
<laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ก็ย้อนหลังไง ย้อนหลัง แบบเมื่อวานไม่ได้เล่น Minecraft ไม่ได้มาอัดคลิปนะคะ ก็เลยไม่ได้เจอน้องขอบคุณมาก
อ่าเดี๋ยว
เอาแต่ว่าเราไม่หิวซะด้วยสิ เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่ง
อ่ะ
อุ๊ย อะไรอ่ะเฮ้ย
มาให้เป็นทองทับเอ้า
น้องให้ Enchant Golden Apple มานะคะทุกคน
มีชุด เค้กไหมมีอะไรเกี่ยวกับเค้กบ้างไหมทุกคน
ตีเองตกใจเองนะคะ เสียงเกมดังมาก เดี๋ยวเบาเสียงเกมแป๊บนึง อุ๊ยอะไร
โอ้เอาไปไปนี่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 คือกระต่ายเวลาผมเดินมันจะกระโดดให้ตลอดเลยเป็นไงบ้างครับเฮ้ยอย่ายิงเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ ยิงธนูทำไม นี่คืออะไร อ๋อ เป็นธนูที่ยิงได้สามอันนี้นะคะ แบบว่าสามนัด
เดี๋ยวเราเอาปืนให้กัน
ทริโบ
นานาถือปืน
ยิงน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะท้อนโดนตัวเองอะไรเนี่ยน่ากลัว
เดี๋ยวผมบอกให้นานาจุดเค้ก จุด จุดเทียนก่อน
น่ากลัว ทำไมสะท้อนโดนตัวเอง
อ่านี่นี่จุดจุดมาจุดมาจุด
จุดเทียนก่อน อ้าว มีเทียนด้วยเหรอ ไหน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 จุดเทียน
นี่นี่นี่
เออ
จุดไปที่เค้กเอาเลยเอาเลย
เราเบาเสียงเกมขั้นสุดเลยนะคะเนี่ย
จุดไปที่เค้กเลยนะนะ
จุดไปที่เค้ก โอเคได้
อ่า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 เป่าเค้ก
จุดเทียนนะคะพร้อมเป่านะคะทุกคน อุ้ย
<laughs> ทำเค้กเราทำไมแย่เลยทุกคน
ทำเค้กเราทำไมอะ
โกรธแล้วไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าใจ้เย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันได้นะเราคุยกันได้นะเราคุยกันได้นะคือเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจแบบว่าเราไม่มีเทียนธรรมดาไงเออแล้วทำไมต้องให้นี้เรามาด้วยล่ะ
เอ ย ทำเค้กคนอื่นสั่งให้เค้ก มันจุดได้เหมือนกัน
ทำไมล่ะ
อ่าอันนี้อันนี้
ลูกธนูปักเข้าไปไม่นี่อะไร
นี่นี่นี่ อ่ะจุดจุด
เลเซอร์ไรเฟิลเฮ้ยเฮ้ยจุดจุดจุดอ่ะจุดจุด
จุดจุด โอ้โห
ว้าว
เค้กไหมนี่นี่นี่อันนี้นี่นี่อ่าจุดเค้กจุดเค้ก
ว้าว เฮ้ยน้องทำอะไรเทียนไม่ได้นะคะโอ้เลื่อยเลื่อย
เอ้ยทำเค้กทำเค้กเราพัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเลื่อยเค้กเลื่อยเค้กทำเค้กเราพังเอากรรมความผิดฉันอีก <chuckles> ขอโทษ <chuckles> ความผิดเราอีก
โอ้โหอ่าอ่าจุดเค้กจริงๆอะ อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ มานี่มานี่อยู่นี่เอา
เลื่อยดีกว่าเราเลื่อยนี่อะไรอ่ะอ๋อจุดเทียนจริงๆไปเอากำจุดไม่ได้อ่ะน้องกระตุยเนี่ย
ไฟแช็ก เออ แบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เอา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 
ไม่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เป่าเทียนเป่าเทียนเฮ้ยไฟไหม้
อ๋อ โอเค Happy birthday to you
อืมอืม
Happy birthday to you
อันนี้ครับ คือวันเกิดนานาทุกคนคอมเมนต์มาอวยพรนานา
Happy birthday Happy birthday
ไปแล้วปล่อยเข้าไปใครจะอยู่ก็อยู่
Happy birthday to you
ไฟไหม้ จะอยู่ก็อยู่ ไฟไหม้
ปิ้ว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 
ไปแล้ว
จะอยู่ก็อยู่ไฟไหม้ <chuckles>
เอ อไฟไม่ไหม้นะ
ออกมาดีกว่าเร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 าดับไฟโอ้ยทำไมมันยิ่งทำไมมันยิ่งเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ตรงนี้ไฟไหม้เลยจริงเหรอ
ไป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 เจอเค้ก <laughs> เอาไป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 
ไม่ทันแล้วเออโอเคโอเคขอบคุณมากเอ้ย
เอาไป ตรงนี้คืออะไรครับ
เฮ้ยเกือบไม่รอดเฮ้ยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนาย
โอ้บ้านกับดัก เฮ้ยช่างมันช่างมัน
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็แบบ
เอ้ยอย่าไปสนบ้านหลังนั้นเลยนานาอย่าไปสนอย่าไปสน
น่อง ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน
อย่าไปสนมัน
จึ๊บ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  โอ้เฮ้ยทำไมอันนั้นอะไรอ่ะ
อะไร
อย่าไปสนมันแล้วนั่นอะไรอ่ะ
เอาบ้านเราเองสร้างให้เมื่อกี้ครับโอ้ทำไมนะ
คืออะไร เค้กเต็มไปหมดเค้กเยอะเหลือเกิน
ไม่ยอมกินเค้กเรา
กินจนอิ่มแล้วเนี่ยนี่ในบ้านมีอ่ามีของให้นะคะทุกคน
เราสักที นานาไม่ยอมกินเค้กสักทีครับเดี๋ยวผมให้เอฟเฟกต์นานา
เป็นของเริ่มต้นเอาชีวิตรอดมันไม่หิวอ่ะเราก็อยากกินเหมือนกันนะเค้กว่าแต่ว่าไฟไหม้หมดแล้วลูกโอ้โหทุกคนโอ้ยโอ้ยหิวหิว
อ่าหิวยังหิวยัง ผมปรับให้นานาหิวนะครับ หิวยัง เออเออมากิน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 
โอ้ยหิวหิวหิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหิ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 วโอเคกินกินกิน
เออมากินมากินเป็นการบังคับกินเค้กนะครับ
มอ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 อิ่ม
อิ่มใช่ไหม
อร่อยเลยเค้กใจหมดเลยนะคะคิดว่าจะตายซะละแอบใส่ยาพิษไป
แอบใส่ยาพิษไป
ถามจริงอ้าวน้องตก
อีกไม่เอ้ยอีกไม่กี่นาที
ถามเจออ้าว
จะตายเอ้ย
ยาพิษยาพิษช่วยด้วยช่วยด้วยอ๋อตกใจเรามียาเอ้ยเรามีแบบกันไฟนะคะอุ้ยอุ้ยอีกไม่กี่นาทีจะตายอ้าว
อีกไม่กี่นาที อีกไม่กี่นาทีนะ เออเพราะโดนพิษครับ
อ้าว
ตายเอ้า
เฮ้ยเออ
เฮ้ยเดี๋ยวลืมไปคลิปช่วยรอเล่น
เราอยากกินใหม่อ่ะเราไม่ได้ตายเพราะยาพิษอ่ะเมื่อกี้
อ่ะ
โอ้ยวับวับวับโอ้ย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 ที่ไหนที่ไหน
อ่ะ เอามากินมากินเดี๋ยว
เอาหนึ่งอ่ะโอ้ยหิวแล้วหิวแล้วกินอ่ะอ้ามคำนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้เป็นชั้นเลยครับ
อ้ามอ้ามอีกคำนึงเออนี่เราอยากแบบ
เอาแบบเยอะๆเลยนะ
อยากตุยเย่เพราะยาพิษของน้องกระตุยนะคะนี่เรา
สามร้อยห้าสิบสี่อ่ะเว้ย
ทำไมต้อง <chuckles> ทำไมต้องไปไอเนี้ยนี่อะไรอ่ะต้นไม้ไม่ใช่ดิประตูพายนะคะประตูไม้พาย
ผิดอัน ทำไมเป็นประตูอ่ะทุกคน เค้กเราทำเค้กให้ครับมากินเร็ว
โอ้โอ โอ้โอ
เค้ก
บ้านเหรอ
ไม่ไม่ใช่บ้านเค้กเออทำบ้านเค้กไหมทุกคนมันมี jungle
เค้ก ขอบคุณมาก คือเราโคตรซึ้งเลยตอนนี้คือเรา โคตร
jungle house มีปะ
โคตรซึ้งเลย
ร้านอาหารก็มี
บ้านขนมเค้กของเรานะคะ
เออใช่แต่มีร้านอาหารปะนี่ครับ
ออกจะน่ารัก
อันนี้คืออะไร
นี่ดูดิ
โอ้เป็นฟาร์มมาเนี่ยนานามานานี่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 
ว้า สวยที่สุดเลยบ้านของเรา กระตุยหายอ่ะอ่ะนี่อะไรโห
อันนี้เป็นบ้านฟาร์มฮะตอนนี้คืออะไร
นี่อะไรอ่ะ <laughs> ตัวเล็กมากเลย
เออสวนสนุกนะครับ
ใช่ มันคือฟาร์มนะคะทุกคน
ผมทำสวนสนุกให้หมดเลยบ้านต้นไม้ก็มี
อืมฟาร์มที่มีแต่ข้าว บ้านต้นไม้ก็มี ไหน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 อยากเห็นบ้านต้นไม้
นี่
หุ้ย หุ้ย หอมจริง
เออมาสร้างบ้านได้ครับเดี๋ยวผม
เฮ้ย ขโมยมาจากไหนวะเนี่ย แอบแบบแอบทำอะไรเจ้าของบ้านเปล่า
ขโมยขโมยบ้านหนักแล้ว
เจ้าของบ้านคนก่อนอะ เดี๋ยวไม่ใช่น้องพิมพ์ว่าศพที่แล้วก็พูดงี้
นอนพักตามสบาย
<laughs> โอ้ยน่ากลัว น่ากลัว
เดี๋ยวพาไป
นอนพักตามสบาย โอเค โอเค
เดี๋ยวพาไปสวนสนุกพักไปก่อนนะ
thank you มาก เดี๋ยวพาไปสวนสนุก
นี่
เฮ้ย อยากไปนะคะทุกคน
นอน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 พักไปนอนพักไป
สนุกมาก สนุกมากตอนนั้น อ่า
โอเคเดี๋ยวผมนอนก่อน
อุ้ยน้องนอน ดูน้องนอน
โอเคครับนอนแล้ว
น้องนอนน่ารัก น้องนอนบนเตียงด้วยนะคะนี่ไง
โอเคตื่น ไปเดี๋ยวให้ตั๋ว
พอแล้วใช่
ไป
ไป
สวน
เดี๋ยวให้ตั๋ว เฮ้ย มีตั๋วด้วยนะคะ
ไปสนุกสวนแล้วกันไม่ใช่สวนสนุก
อยากเล่น อยากเล่น ไปสวนสนุก ไปไปไป
Epic Area เว็บขายไอดีแท้มือสองราคาถูก มีทั้งไอดีแท้ เอส เอฟ เอ และ เอฟ เอฟ เอ แต่ยังมีมากกว่านั้น มีทั้งแอปพรีเมียมอีกมากมาย มีทั้ง Netflix YouTube Premium Spotify ไม่โกงไม่เกรียนต้อง Epic Area
ไม่แก้เลยผมเขียนว่าสนุกสวน
อยากอยากไปสวนน้ำอ่ะ ไม่มีสวนน้ำหรอ อยากไปสวนน้ำเดี๋ยว
มันมีปะเนี่ยไม่อาจจะอาจจะมี
คือมันแปลกตั้งแต่มีสวนสนุกอยู่ที่นี่ละ <laughs>
อันนี้อ่านี่นี่ water slide block อันนี้คืออะไร
ไปไปไหนตั๋ว โอ้ วาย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 
เฮ้ยนี่ไงสวนน้ำนี่สวนน้ำสวนน้ำเอาไป้
โอ้ไม่ โอ แป๊บนึง โอ้ นี่มันสวนน้ำแป๊บนึงนะ
สวนน้ำเออ
เราทิ้งของก่อน
สวนน้ำอะไรเนี่ยอ่านี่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 
สวนน้ำ เฮ้ย
เฮ้ยมาเก็บมาเก็บมาเอาเรือมาเอาเรือ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยมาเอาเรือก่อน
สไลเดอร์ เขาให้เรือมานะคะ แข่งเรือเหรอ ได้เลย
ไปสามสองหนึ่ง
อุ้ย เราตัวเล็กเกินอ่ะ
ไป
ไปไป
แค่นี้โอ้โหสนุกจังเลยทุกคน
ปิ้วโอ้ยโอ้ยเออเอ้ย ขึ้น
โอ้ยโอ้ยตามมา
อุ้ย อย่าตี อย่าตี เอาขึ้นไม่ได้ สวนน้ำพิลึก ขึ้นไม่ได้ลงได้อย่างเดียว
สวนสนุกอยู่นี่
เฮ้ย ทำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั๋ว ตั๋วมาเอาตั๋วก่อนมาเอาตั๋วก่อน
ตั๋วเป็นตั๋วห้าใบสำหรับห้าที่
ตาม เอามาให้เราเราเป็นเจ้าของ
หรือว่าห้าเครื่องเล่น เอามาให้อะไรเอาแล้วเราเอามาให้เรา เราเป็นเจ้าของ
เออ
เอากรรม เอา เอาไปค่ะ
<laughs> ก็เพิ่งโยนให้เมื่อกี้ครับเชิญขึ้นครับ
อ๋อ เป็นเจ้าของที่นี่สินะ
นั่ง
ธุรกิจกิจการดีไปเลยค่ะ
ใคร
โอ้ ตัวเล็กมากเลยทุกคน
ไป
อ๋อ ให้เรากด ขอโทษ ขอโทษ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปบ้าง
ไม่โอ้ย โอ้ย บัง บัง ตัวเล็กเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เห็นอะไร
โอ้ยไปผิดไปผิดทางไปผิดทาง
เออ เฮ้ย เฮ้ย รางพัง รางพัง คุณ คุณ คุณ
อ๋ออ๋อมาไปผิดทางมาไปผิดทาง
เออเออ คุณ คุณ คุณเจ้าของคะรู้ไหมคะว่ารางรถไฟมันอันนี้
ทางนี้ทางนี้ ผิดทาง มันไปผิดทางนั้นนะ
อ่าผิดทางเหรอ โอเค ได้ได้ อะไรเนี่ย
ไปกด เอา
คุณกระต่าย คุณทำธุรกิจกิจการอย่างนี้ได้ไงกัน
รอแป๊บ
คุณไปต่อเติมทางให้เรียบร้อยเลยนะ
เรียก เรียกช่าง มาซ่อมก่อน
ดูดิทุกคน เรียกช่างมาซ่อมก่อน
แป๊บนึงครับ
ไม่ได้เปิดนานขนาดไหนแล้วคะเนี่ย
ไปไปไป
เดี๋ยวค่ะคุณช่าง ทำไมคุณช่างหน้าตาเหมือนเจ้าของ
<laughs>
อันนี้ล่ะคะเนี่ย แง
โอ้ยมันนานจังเลยเนี่ย
นแงนเออ
ไป
ทำไมไม่น่าเบื่อขนาดนี้วะช่างมันอ้าว
ช่างมันขี้เกียจทำละมามามาเล่นแบบ
ขี้เกียจทำละมามา เอ้า
มามานั่ง
มันพังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะมากครับเยอะมาก
มันต้องพังขนาดไหนเชียว ไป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 
ระวังตายเอ้ย
อ่า
ระวังตายด้วยเซอร์ไพรส์วันเกิดไป
ระวัง ระวังตายด้วย โอเคได้เลย ไป
ไปเดี๋ยวผมไปด้วย
มันต้องหวาดเสียวขนาดไหนวะ
โอ้ยผิดทาง
ระวังตาย เออ มาถึงตรงนี้นะคะ ทำไงต่อฮะ
ทางไหนอยู่นานาอยู่ไหน
ทำไงต่อฮะเออ เยอะเยอะเยอะกลัวกลัว
โว้ว
เฮ้ย ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ
ปิ้ว
ระวังตายเลยเหรอ นั่นไง ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ใกล้จะจบละ
นานาอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน
โอ้โห ตอนนี้แบบพุ่งมาด้วยความไวแสงนะคะ อุ้ย น้อง น้องตามมาด้านหลัง
เงี้ยว
ลงมาถึงตรงนี้นะคะ
เงี้ยว
ยังไงต่อ ยังไงต่อ ขึ้นมาด้านบน ลงไปข้างล่าง ลงข้างล่างอีก
โอ้โห
ไปข้างหน้า
โอ้โห
ซ้ายบน
โอ้โห
บนซ้าย ซ้ายล่าง บน บน บนซ้าย ช่างเหอะ ช่างเหอะ ใกล้จบแล้ว ใกล้จบแล้ว
มันไปได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ โอเค ยังมี ยังมีแรง
ปิ้ว
ฉันยังมีแรง อ่า
โอ้ย
แป๊บหนึ่ง
เออไปไป
ไปต่อ ต่อ ต่อ
เอา
ไปต่อ ไปต่อ
<laughs> เราอยู่ตรงนู้น
เอ้า รางหาย
<laughs> ตรงนี้เร็วเร็วเอาให้เสร็จ
คุณ เนี่ยตรงนี้นะคะไป
เร็วเร็วรีบไปรีบไปมันยังทำไม่เสร็จไงบอกแล้วโอ๊ยก็บอกแล้วมันยังไม่เสร็จ
อ่า <laughs>
เอามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ลัดทางกันอย่างนี้เลยเหรอ
เร็วเร็วมันยังไม่เสร็จเอาเอาเร็วไปไป
ต้องไปทางไหนอะลงข้างล่างนี่เหรอ เฮ
เย้่
ย
จบแล้ว
เอ้ย โอ้ย โอ้ย ชน ชน โอเค
เย่
The fuck จี
เย่
พี เอช จบละ ใช่ เย่สนุกสนุก
ของขวัญ วันเกิดนะ
สนุก สน
โอเคทุกคุนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้เยอะเลยเยอะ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 
กขอบคุณมากสนุกสุดๆเลยทุกคน สนุกสนุกแต่ว่าคือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ารางไม่พังนะคะ
เลยนะ โอเค
คงสนุกกว่านี้นะคะ
ก็
แต่ไม่เป็นไรค่ะสงสัยไม่ได้เปิดมานานนาน
อย่าลืมไปกดติดตามช่องนานาด้วยครับก็ อวยพรอะไรนานาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะโอเคบ๊ายบายครับผมเย้
<chuckles> น่าจะไม่ได้เปิดมานานนะคะ
บ๊ายบาย